การก่อวินาศกรรมยังต่อเนื่องเข้าไปยังนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ด้วยทำให้ระบบกระบวนการผลิตเสียหายนะครับสารเคมีรั่วไหลฟุ้งกระจายเป็นบริเวณกว้างนั้นประชาชนก็จะได้ทราบว่าเออถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องหนึ่งปฏิบัติตนอย่างไรสองจะได้ทราบแนวทางที่หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ดีหน่วยงานของพลเรือนทั้งหมดก็ดีที่เขาจะเข้ามาแก้ปัญหานั้นเขาจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในในโจทย์การฝึกซ้อมนั้นบางโจทย์เราก็ไม่ได้ให้รู้ล่วงหน้า
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้หน่วยเข้ามาฝึกนั้นแก้ปัญหาในขณะนั้นได้ได้โดยใช้ทักษะที่เขามีอยู่ถ้าเราไปบอกเขาทั้งหมดเลยเขาก็จะเหมือนกับ
เออไม่มีการเตรียมพร้อมเตรียมมาแล้วมันไม่ได้ฉุกเฉินจริงๆ
เตรียมมาแล้วฮะเตรียมมาแล้ว ไม่ฉุกเฉินก็รู้โจทย์เป็นยังไงก็เอาเฉพาะสิ่งที่จะแก้โจทย์มานะครับแต่ภัยพิบัติจริงๆแล้วเราไม่ทราบว่า
เออ ค่ะ เออ
มันจะมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นความเตรียมความพร้อมต้องมากกว่าสิ่งที่เราจะไปเผชิญเหตุนะฮะ
อืมนี่เรียกว่าเตรียมความพร้อมกันสุดยอดจริงๆนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะ อันนี้พูดเราพูดถึงแผนระดับชาติกันไปแล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะทางปภเอง ก็มีการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่อันนี้ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่แผนระดับชาติละเป็นระดับอาเซียน เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านคะฝึกกันไปแล้ว
ครับ ครับขอเรียนว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศของเรานั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราต่างคนต่างก็อยู่กันแล้วเรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนด้วย
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้หลายปีมาแล้วนะครับในกลุ่มอาเซียนเราก็ได้มีการตกลงร่วมกันว่าเออถ้ากรณีมีภัยพิบัติขนาดใหญ่ในประเทศใดประเทศหนึ่งในกลุ่มอาเซียนเราเนี่ยถ้าเกิดไม่สามารถช่วยตัวเองได้แล้ว
ค่ะ อืม
กลุ่มอาเซียนต้องมาช่วยกันนะ ตรงนี้เองครับในกลุ่มอาเซียนก็เลยประชุมหารือกันและได้ข้อตกลงร่วมจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงร่วมเป็นกฎกติกาของอาเซียนว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดภัยพิบัติแล้วต้องการการช่วยเหลือจะทำยังไงกันนะครับตามหลักง่ายตามหลักที่เป็นหลักสำคัญเลยก็คือเมื่อสมมติประเทศไทยมีภัยพิบัติขนาดใหญ่แล้วต้องการการช่วยเหลือจากกลุ่มอาเซียนด้วยกันเราจะแจ้งไปยัง
ค่ะ อืม
ศูนย์เลขาธิการอาเซียนที่เขาเรียกว่า อาร์ ห้า Center ที่ตั้งอยู่ที่อินโดนีเซีย
ค่ะท่าน
นะครับเพื่อให้ อาร์ ห้า Center นี้แจ้งไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันทั้งหมด
อืม
ว่าใครพร้อมที่จะไปช่วยไทยในรูปแบบไหนบ้างไทยต้องการอะไรเขาช่วยอะไรได้บ้างก็จะแจ้งรายละเอียดไปแล้วก็จะส่งกำลังเข้ามาฝึก
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันทีนี้การการที่จะทดสอบแผนของอาเซียนก็จะมีการฝึกกันทุกปีนะครับเขาเรียกว่าการฝึกซ้อมในตอบโต้ภัยพิบัติของกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองที่รหัสการฝึกที่เรียกว่า
อืมค่ะ
อาร์ เด็กซ์ นะครับปีปีนี้ก็จะกำหนดฝึกที่เวียดนาม
อืม
นะครับนี่เป็นเฉพาะกลุ่มอาเซียนนะครับแต่ที่เราได้เห็นถึงการฝึกที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเป็นการฝึกใหญ่กว่าอาเซียนอีก
อืม
นะครับนั่นก็คือการฝึกทั้งภูมิภาคเลยนะครับทั้งภูมิภาคอาเซียนเองกลุ่มประเทศนอกภูมิภาคอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นนะครับแม้กระทั่งเกาหลีใต้
อืม ค่ะ
หรือกลุ่มประเทศที่เป็นคู่เจรจาอาเซียน อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแคนาดา
อ่า
ยุโรป อี ยู
โอ
ออสเตร้เลีย นิวซีแลนด์ต่างๆ กลุ่มสหราชอาณาจักรทั้งหมดจะมาร่วมกันนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีองค์กรระหว่างประเทศทั้งหมดเลย ทั้งทั้ง ยู เอ็น นะครับ United Nations ทั้งอาเซียน ทั้งหน่วยงานด้านสาธารณสุข ทั้ง
ค่ะ
สภากาชาดสากลอะไรต่างๆ
โอ้
ก็จะมาร่วมฝึกครั้งใหญ่ด้วยกันนะครับ ในการฝึกครั้งนั้นเราจะเรียกว่าการฝึกการบรรเทาภัยพิบัติระดับภูมิภาคนะครับเป็นการฝึกครั้งใหญ่ ตรงนั้นเราจะใช้สถานการณ์จากแผ่นดินไหวขนาดร้ายแรง แล้วเกิดทั้งแผ่นดินไหว
ค่ะ
หน้าผาถล่ม
อ
คืลื่นสึนามินะครับ
ม ค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมเสียหายนะครับ มีการอพยพขนาดใหญ่ การดูแลบรรเทาทุกข์ในในค่ายอพยพขนาดใหญ่ ตรงนั้นก็จะทุกประเทศจะส่งส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมฝึกกับเราหลายพันคนครับ เมื่อเมื่อปีเดือนที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนั้นก็จะมีมหาดไทยกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศเข้ามาร่วมกันจัดการฝึกตรงนี้นะครับ
อืมค่ะ เรียกว่าทางของปภเองเนี่ยมีส่วนร่วม ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกระดับเลยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ระดับเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
ไปจนถึงระดับใหญ่อย่างเรียกว่าระดับชาติ
ครับระดับระดับนานาชาติด้วยนะ
ได้เลยอย่างนั้น นานาชาติอีกค่ะ
ครับครับ
เรียกว่าครบวงจรทุกระดับมันเป็นเหมือน แนวทางในการสร้างความมั่นใจกับประชาชนได้
ใช่ครับ
ว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์สถานการณ์หรือว่าภัยฉุกเฉินต่างๆปภเขาก็เตรียมพร้อมที่จะตั้งรับแล้วก็ป้องกันรวมถึงการให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีด้วย
ครับ
นะคะท่านมองว่าประโยชน์ที่จะเกิดจากประชาชนเกิดกับประชาชนค่ะจากการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยลงทั้งแรงพลังสมองในการวางแผนป้องกันรวมไปถึงการลงแรงกายแรงใจในการฝึกซ้อมต่างๆเพื่อรองรับสถานการณ์จริงประโยชน์จะเกิดอะไรบ้างกับประชาชนคะ
ครับสิ่งสำคัญมากเลยตรงนี้ครับ หลักการ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะมีหลักสำคัญอยู่ด้วยกันสามหลัก หลักแรกสำคัญที่สุดเลยก็คือหลักของการช่วยเหลือตนเอง
ค่ะ
นะครับ เราจะฝึกให้ประชาชนรู้จักการช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นก่อนเท่าที่เขาจะทำได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
หลักที่สองก็คือการช่วยซึ่งกันและกัน
อืม
ตรงนี้นะครับประชาชนช่วยกันเอง ตัวเองปลอดภัยช่วยเพื่อนนะครับ บ้านปลอดภัยช่วยบ้านต่างๆให้ปลอดภัย หมู่บ้านปลอดภัย ท้องถิ่นปลอดภัย
อืม
แล้วจะเป็นหลักเข้าต่อเนื่องไปหลักการที่สามก็คือการช่วยโดยรัฐ
อืม
ตรงนี้นะครับรัฐก็จะเคลื่อนทรัพยากรบุคลากรเข้ามาช่วยชุมชนพอดี
ค่ะ
แต่ในช่วงระหว่างการเดินทางของภาครัฐเนี่ยถ้าไม่มีการทำอะไรเลยที่ชุมชนนะครับทั้งการช่วยตนเองทั้งการช่วยซึ่งและกันตรงนี้ความสูญเสียจะสูงมาก
อืม
เพราะว่าไม่มีประเทศใดในโลกครับที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทุกคนพร้อมกันในขณะเกิดภัย
อืม
นะครับเพราะว่าภัยพิบัติกว้างมากคนจำนวนมาก
ค่ะ
เจ้าที่เรามีจำกัด เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมจะทำให้ประชาชนมั่นใจครับว่าในขณะที่เขาช่วยตนเองอยู่เขาช่วยซึ่งกันและกันอยู่เนี่ยภาครัฐพร้อมมากๆที่จะลงมาต่อยอดในการช่วยเหลือเขา
อืม ค่ะ
เขาได้เห็นถึงการปฏิบัติของภาครัฐนะครับ ซึ่งแน่นอนครับความมั่นใจในใน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็จะตามมาด้วย ภาพลักษณ์ต่างๆของรัฐบาลเองของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็จะดีด้วยในการให้เห็นถึงความพร้อมทั้งคนทั้งบุคลากรทั้งเครื่องมือต่างๆทั้งแผนปฏิบัติการ
ค่ะ
ทั้งแต่ก่อนเกิดขณะเกิดและหลังเกิดอย่างเป็นระบบนะครับตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งประชาชนได้ประโยชน์ในความมั่นใจได้ประโยชน์ในการเรียนรู้การอยู่กับภัยอย่างปลอดภัยแล้วครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐเองที่เข้าร่วมฝึกซ้อมนะครับเขาก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่ง
ค่ะ อืม
ได้เพิ่มทักษะให้ตัวเองได้รู้จักแผนปฏิบัติการของตนเองแผนของเพื่อนและที่สำคัญก็คือได้รู้จักเพื่อนนะครับได้รู้ว่าเออเพื่อนของเราเขาเก่งยังไงเขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับเวลาเกิดภัยจริงๆแล้วบางครั้งอาจจะติดต่อกันนอกแบบก็ได้เพราะเราเคยฝึกซ้อมร่วมกันมานะครับเออพี่ช่วยผมตรงนี้หน่อยนะอ่ามันมาได้รวดเร็วใช่ครับ
อืม ค่ะ มันไม่ได้อยู่แค่องค์กรองค์กรเดียวละอืมค่ะ
นี่คือสิ่งที่จะได้อย่างมากเพราะฉะนั้นจะสนิทสนมกันแล้วก็แลกประสบการณ์แชร์ความรู้กันนะครับซึ่งบางครั้งภาครัฐเองก็ไม่สามารถให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ได้เต็มที่แต่การที่เขาไปพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนี่จะได้ความรู้สูงที่สุดและรวดเร็วที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับ
ค่ะ จริงๆ การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงเนี่ยนอกจากจะเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์แล้วนะคะ ในมุมของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์จริงๆจากแต่ละฝ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นการใช้เวลาไม่กี่วันในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่ทุกคนเอาจากประสบการณ์จริง
ใช่ครับ
มาเล่าให้กันและกันฟัง เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ยจริงแล้วทุกคนต้องเอาจากประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาแหละค่ะ
ครับ ใช่ฮะ
เป็นความรู้ในการคิดแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าว่าจะแก้ไขอย่างไรและการฝึกซ้อมในสิ้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงเนี่ยค่ะ
ใช่
ตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อการฝึกซ้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ครับทุกหน่วยเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับทางหน่วยงานของสภาความมั่นคงร่วมกับหน่วยงานของทหารและ เจ้าหน้าที่ภาคพลเรือนในพื้นที่ฝึก
ค่ะ
ได้มีการประชุมสัมมนากันหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มการวางแผนการฝึก
อืม
วางแผนเรื่องของสถานการณ์สมมุตินะครับวางแผนสถานที่การฝึกนะครับวิธีการฝึกทั้งหมดประชุมสัมมนากันหลายครั้งนะครับแล้วก็ช่วง
ค่ะ
สัปดาห์ต่อจากนี้ไปทางหน่วยงานของกรมป้องกันเองก็จะจัดเวิร์กช็อปใหญ่นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมของบุคลากรทั้งหมด
อืม ค่ะ
ที่จะไปร่วมฝึกกับ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่จะมาเจอกันเราต้องพร้อมในหลักการไม่ใช่ว่าไปโดยที่ไม่มีความรู้และไม่มีความพร้อมอะไรไปถึงก็จะไม่สามารถแชร์ประสบการณ์กับหน่วยงานต่างๆได้สิ่งหนึ่งที่เราได้รับมาตลอดครับนั่นก็คือบางครั้งเรานึกว่าเออของเราดีแล้วนะพอไปเจอเพื่อนๆที่เขาเข้ามาโอ้เขาไปไกลกว่าเราเยอะแล้วทำให้เราพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเร่งพัฒนาตัวเองตามอย่างเช่นเราฝึกกับนานาชาติเราจะเห็นแล้วครับว่าประเทศต่างๆนั้นเขาไปไกลมากแล้วนะครับเรานึกว่าของเราดีแล้วจริงๆเราก็ยังไม่ใช่นะครับของเขาไปกันไกลมากเราก็เลยพัฒนาตามเขาได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง
ค่ะ อืม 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 อืมค่ะ
ต้องปรับปรุงตัวเพื่อเข้าไปร่วมซ้อมเขาได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ
อืม เหมือนกันเป็นการถ่ายทอดความรู้กันถ้าพูดถึงระดับนานาชาติค่ะการที่เราได้เห็นว่านานาชาติเขาเป็นอย่างไรมันก็เหมือนเราคนทำงานอยู่แล้วพอเห็นแล้วก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอ๋อเขาไประดับนี้แล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะได้มีการพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้ไปถึงระดับเขาหรือว่าก้าวหน้าไปกับเขาได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าทุกหน่วยงานตอนนี้ก็มีความพร้อมเตรียมความพร้อมเต็มที่ค่ะกับเหตุการณ์ที่จะมีการเตรียมการฝึกซ้อมล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ค่ะท่านมองว่าพอหลังจากการฝึกแล้วอาจจะมี สี่ห้า จังหวัดจากหน่วยงานมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วเราจะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ค่ะไปยังพี่ๆน้องๆปภที่อยู่ทั่วประเทศยังไงบ้างคะ
ครับผมขอเรียนว่าการฝึกซ้อมระดับชาติตรงนี้ครับ อย่าว่าแต่หน่วยงานทุกๆระดับฝึกครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝึกด้วยนะครับ เราจะมีการถ่ายทอดภาพที่เกิดในเหตุการณ์ที่เราฝึกกันมายังทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
สรุปให้ท่านได้เห็นว่าถ้าเหตุการณ์ระดับรุนแรงขนาดนี้ท่านนายกจะสั่งการอย่างไร เราเป็นการฝึกทุกระดับเลยนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการบันทึกภาพจัดทำเป็นเป็นรูปแบบของการฝึกตั้งแต่เริ่มวางแผน
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ เริ่มเตรียมความพร้อม แล้วก็การเข้าสู่การฝึก เสร็จแล้วเราก็จะมีการเขาเรียกว่า hot watch นะครับ ก็คือประเมินผลทันทีเลยนะครับ ว่า
อืม
ที่ทำกันถูกต้องตามแผนไหม
ค่ะ
ทำไม ทำไมไม่ทำแบบนี้ แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ อะไรต่างๆนะครับ ทำไม เครื่องมือเครื่องมือที่เอามาใช้อาจจะไม่ถูกต้อง หรืออาจจะถูกต้อง หรืออาจจะขาดแคลนไม่เพียงพอเราทราบทั้งระบบเลยคนพร้อมไหม
ค่ะ
เครื่องมือพร้อมไหม แผนพร้อมไหม เมื่อได้การประเมินผลทั้งหมดแล้วก็จะสรุปเป็นเป็น lesson learn กันนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะประชุม เวิร์กช็อปหน่วยงานของปภทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาแนวทางต่างๆเหล่านี้เผยแพร่ให้เขาเอาไปเป็นบทเรียน
อ๋อ
เพราะว่าทุกจังหวัดจะต้องจัดการฝึกซ้อมในจังหวัดของตนเอง ทุกกลุ่มจังหวัดที่เรามีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต
ค่ะ
สิบแปด ศูนย์เขตทั่วประเทศก็จะไปดูรูปแบบนี้เอาไปใช้ในการฝึกในกลุ่มจังหวัดของตนเองนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะยกระดับมาตรฐานการฝึกขึ้นทุกปีทุกปีจากการฝึกทั้งระดับชาติระดับนานาชาติตรงนี้
ค่ะ โอ้เรียกว่าพอทั้งการฝึกทั้งระดับชาตินะคะรวมไปถึงระดับนานาชาติเนี่ยพอฝึกเสร็จเรียกว่าปภทำสื่อการเรียนการสอนให้กับปภหน่วยอื่นนี่คือทำเองเลยนะคะแล้วก็
นะครับ ใช่ครับครับ ใช่ครับ
เรียกว่าเหมือนการ learning by doing คือเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงแล้วก็เผยแพร่จากการเรียนรู้จริงแล้วก็มีการถ่ายทอดข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ไปสู่กันและกันอีกนะคะสุดท้ายค่ะท่านคะสิ่งที่ท่านคาดหวังต่อการฝึกเห็นบอกว่ามีฝึกอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยคือเรียกว่าทุกปีแล้วก็ฝึกกันทุกระดับชุมชนจังหวัดระดับภาคระดับประเทศท่านคาดหวังอะไรกับการฝึกในครั้งนี้บ้างคะ
สิ่งที่คาดหวังมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ อยากจะให้ทุกหน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึกนั้นได้ได้ แชร์ประสบการณ์กันอย่างเต็มที่นะครับ อยากจะให้นำแผนที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมดมาเปิดแล้วก็มาทดสอบกันอย่างเต็มที่นะครับ หลายครั้งเราเห็นการฝึกนั้นเรามักจะฝึกตามบทที่เขียนขึ้นมาให้ นะครับ เราเห็นเหมือนเล่นละครหรือแสดงหนัง
ค่ะ
แต่ในในการฝึกรุ่นใหม่แบบใหม่นี้เราจะพยายามที่จะไม่ให้เป็นแบบนั้น
เออ
จะเป็นการฝึกที่ลักษณะของการ exercise ผสมกับ training ด้วยนะครับ ทั้งซ้อมและและก็สอน นะครับทำแบบนี้ไม่ถูกนะไม่ปลอดภัยนะ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนวิธีเป็นแบบนี้ตามหลักที่มันดีขึ้น สิ่งที่เราอยากจะได้คือให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาเข้าร่วมฝึกเขาได้พัฒนาตัวเขาเองนะครับ
ค่ะ
อย่าอย่าติดกับ การดำเนินการแบบเก่าๆ นั่นคือฝึกตามบทที่กำหนด เสร็จแล้วก็จากไปไม่มีการทบทวนการประเมินผลกันเท่าที่ควรนะฮะไม่ต่อยอดกัน
มันมีการต่อยอดอะไรอีก
เพราะฉะนั้นเราจึงจะใช้การผสมผสานกันตลอดเวลาก็คือ
ค่ะ
exercise บวกกับ training อย่างต่อเนื่องนะครับ จะมีชุดการควบคุมการฝึกที่แอบซ่อนอยู่ แล้วก็ประเมินตลอดเวลาว่าแต่ละหน่วยทำถูกต้องหรือไม่
อ๋อ มีแอบซ่อนด้วยเหรอคะ
ครับผมเขาเรียกว่า controller นะครับ
โอ้โห
จะคอยดูถ้าทำผิดจะเข้าไปบอกว่าผิดแล้วหยุดลองทำใหม่นะครับทำใหม่แบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูฝึกที่ที่อยู่ในกระบวนการที่เราซ่อนอยู่ก็จะเข้ามาบอกให้การทำที่ถูกต้องมากขึ้น
นี่เจ้าหน้าที่ต้องเจอคนซ่อนด้วยนะคะคุณผู้ชม
นะครับ
คือไม่ได้ฝึกกันแค่ฝึกแล้วจบไป แต่ระหว่างฝึกเนี่ยเหมือนมีคนคอยควบคุม
ใช่ครับ ใช่ครับ
และคือเหมือนกับว่าเนี่ยสถานการณ์จำลองยังมีคนควบคุมอยู่แต่ถ้าถึงสถานการณ์จริงคือไม่มีคนควบคุมแล้ว
ครับ
คุณจะได้เอาประสบการณ์จากการฝึกสถานการณ์จำลองต่างๆเนี่ยมานึกอ๋อเหมือนมีครูฝึกอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
จะได้แก้ปัญหากันได้ถูกต้องนะคะ
ครับ ครับและที่สำคัญสูงสุดของการฝึกทุกระดับครับ ความปลอดภัยของคนฝึกครับคนที่เข้ารับการฝึกทั้งหมดจะต้องปลอดภัยสูงสุด เพราะฉะนั้นขั้นตอนไหนที่เห็นจะว่าจะไม่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่ที่เราเป็นผู้ควบคุมการฝึกจะเข้าไปแนะนำเลยว่าทำแบบนี้อาจจะอันตรายแล้วต้องหยุดการฝึก
อืม
นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่จะต้องทำให้เกิดขึ้น และนอกจากนั้นครับ เรายังมีสถานการณ์สอดแทรก ซึ่งเราจะไม่บอกล่วงหน้า เขาเรียกว่า
ค่ะ
inject นะครับ inject เข้าไปขณะที่เขากำลังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่อย่างหนึ่งมีปัญหาแทรกซ้อนเข้ามาสี่ห้า
อืม โอ้โห
อย่างเลย ซึ่งเหตุการณ์จริงมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นดูซิว่าเขาจะแก้ปัญหานั้นยังไงนะครับ นี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้เข้มข้น แล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะจากที่คุยกับท่านรองอธิบดีมาค่ะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นสูงสุดนอกจากเกิดกับตัวเจ้าหน้าที่เองแล้วนะคะที่จะมีความรู้ความพร้อมในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อประโยชน์สูงสุดค่ะนั่นก็คือประชาชน
ใช่ครับ
ฝ่ายพลเรือนทุกคนนะคะถ้าหากเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เจอลักษณะนี้เกิดขึ้นก็จะมั่นใจได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่มีการเตรียมความพร้อมมาช่วยเหลือมาดูแลประชาชนอย่างพวกเราค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะได้รับความรู้มากๆค่ะ จากท่านรองอธิบดีนะคะท่านอนุสรณ์แก้วกังวานค่ะ ถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ก็ทำให้ประชาชนอย่างเราๆนะคะ มั่นใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว เจ้าหน้าที่ก็มีความพร้อมในการป้องกันตั้งรับส่วนตัวเราเองค่ะ ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมป้องกันแล้วก็ตั้งรับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าประชาชนกว่า หกสิบ ล้านคนจะมาให้พึ่งเจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็คงไม่ได้ แต่พวกเราเองค่ะ
ใช่ครับ
ต้องป้องกันไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับก็ที่จบลงไปแล้วนะครับ ถ้ามีหลักเกณฑ์มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการที่จะป้องกันภัยเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับ ยังมีการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ ในเรื่องของการจำลองการฝึกการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาตินะครับ ซึ่งก็จะมีในรูปของแผนที่จะต้องลงไปท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปในชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านจะเป็นยังไงมาติดตามช่วงหน้าครับ
อืม